สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้วันที่ 11 พฤศจิกา 2565 นะครับ วันนี้ก็ ดินก็เริ่มแห้งนะครับ แล้วเรา ก็มาดูระบบน้ำนะครับ ที่ทิ้งเอาไว้ช่วงหน้าฝน เราก็อาจจะมา ดูนะครับมาเป็นจุดไหนที่มดมัน อุดตันอะไรเราก็ค่อยซ่อมไปให้น้ำมันไหลนะครับ ได้ เตรียมพร้อมเพื่อหน้าแล้งนะครับ ปีนี้ เราก็จะ มา ดูจุดไหนที่มันแตกมันเสียบางทีอาจจะมีวัวเข้านะครับเหยียบท่อเหยียบอะไรบ้างนะครับเราก็ต้องเช็ค ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเป็นหน้าแล้งจริงๆนะครับ โอ้หน้านี้ก็เป็น ผักเม็กนะครับผักเม็กเป็น ก็กินปีละครั้งสองครั้งนะครับผักเม็ก เราก็จะกินตามฤดูกาลนะครับฤดูกาลผักเม็กเราก็จะกินผักเม็ก แล้วก็ทำน้ำพริกปลาจ่อม ต้มปลาจ่อมแล้วก็ใส่น้ำพริกปลาร้าแล้วก็อาจจะโขลกกับไอ ปลาดุกเข้าไปนะครับแล้วก็จิ้มอร่อยมากนะครับนี่ครับผักเม็กครับ ก็กินตามฤดูกาลนะครับ ก็นี่แหละครับที่เรามาซ่อมแซม อาจจะมีแตกมีอะไรบ้างนะครับมีวัวเหยียบนะครับตัวนี้ วันนี้ก็ทำการซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยมาแล้วก็เดิน น้ำเดินมาเดินอะไรนะครับก็ มาดูว่า เปิดตรงไหนก็จะไหลตรงนั้นนะครับ นี่ครับ แค่เปิดให้ดูนะครับ น้ำก็จะไหลตาม ท่อก๊อกแล้วก็จะรดน้ำมะพร้าวนะครับข้างล่างต้นมะพร้าวนะครับก็เช็คดูก่อนนะครับเตรียมความพร้อมหน้าแล้งครับ ส่วนมะม่วงนี่ก็เริ่มออกดอกเป็นบางต้นนะครับ ดูครับ ก็จะ ถึงหน้ามะม่วงอีกแล้วนะครับ เขาจะออกดอกเราก็เช็คดูว่า ตรงไหนที่มัน ไม่ดีหรือว่ามันรั่วมันอะไรเราก็ซ่อมนะครับ ก็จะซ่อมอย่างนี้ทุกปีนะครับบางทีท่อมันก็อาจจะเสื่อม ก็อาจจะแตกอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ท่อหนานะครับเป็นท่อ PVC ใช้ท่อบางเพราะว่ามันถูกดีตอนแรกๆเราก็ไม่มีทุนครับมีทุนน้อย ก็จะใช้กันแบบนี้เลยครับแล้วก็ค่อยซ่อมเอา มี ตังมีอะไรค่อยเพิ่มเอานะครับ อันนี้ก็ขุดตอนเมษานะครับก็น้ำก็เต็ม ถือว่าน้ำเยอะมากครับปีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูต้นมะพร้าวที่เรา ได้ นี่ก็หนึ่งจุดนะครับที่ผมซ่อมเมื่อกี้นะครับเนี่ย แตกครับ วัวเหยียบ ส่วนสวนผมไม่มีรั้ว <laughs> ก็จะฟรีสไตล์เลยนะครับบางทีก็วัวชาวบ้านอาจจะหลุดมาบ้างแล้วก็อาจจะมากินหญ้า เดี๋ยวผมจะให้ไปดูว่าที่เราต้องการรดน้ำ เป็นแบบไหนนะครับ ก็เหมือนอย่างนี้ผมก็จะปล่อยประมาณ4แถวนะครับ ก็จะมีสวิตช์อย่างนี้ครับ สวิตช์ก็ตัวละ10 บาท แล้วก็ ประมาณนี้แหละครับ ก็ให้รดต้นมะพร้าวโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับโซลาร์เซลล์นะครับ ให้ดู อันนี้เราไม่ได้ใช้น้ำมันอะไรนะครับ ก็ใช้ โซลาร์เซลล์นะครับ น้ำก็จะไหลกันแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์มานะครับ ซื้อวาล์วมา ตรงไหนที่มันแตกมันรั่วหรือว่ามันหมดสภาพนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก็จะประมาณนี้แหละครับ เขาก็จะรดโดยธรรมชาติของเขานะครับ แสงมาน้ำไหล ก็เป็นการรดต้นมะพร้าวโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แบบนี้ บางจุดก็มีตันมีอะไรนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นาน อาจจะ เป็นปีนะครับ <laughs> เพิ่งหน้าฝนก็ไม่ได้ใช้งานครับ ถ้าอย่างนี้เราก็เอาไม้พวกอะไร เยรูนะครับ แบบนี้เลย นี่ครับ เผื่อบางทีมดหรืออะไรอาจจะไปอุดตันนะครับ อาจจะมีหญ้า เช็ค ดูนะครับ เตรียมพร้อมหน้าแล้งนะครับ เขาก็จะไหลแบบนี้นะครับ มะพร้าวก็จะได้กินทั้งข้างบนข้างล่างข้างล่างมีน้ำเยอะเหมือนกันครับ แต่ก็ต้องช่วยเพราะว่ามะพร้าวเขาออกลูกออกดอกแล้วครับ เราต้องช่วยข้างบนด้วยครับ คือพลังงานตัวนี้เราไม่ได้เปลืองอะไรนะครับ เหมือนอย่างนี้ก็มีนี่ครับ ก็จะช่วยให้เขาชุ่มชื้นหน่อย ออกผลเยอะก็น้ำข้างบนก็ต้องช่วยหน่อยจะอยากได้ผลผลิตเต็มที่นะครับ ก็อยากให้เขาติดดอกติดผลเราก็ต้องดูแลเขานะครับ ไม่ใช่ปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับ ก็ ต้องดูแลพอสมควรแหละครับ เพราะว่าก็เหมือนเรานี่แหละครับ มันก็ต้องใช้ อาหารใช้น้ำกินน้ำกินอาหารนะครับ นี่ครับ ก็มะพร้าวก็จะประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าของผมจะสลับ วันหนึ่งก็ใช้ประมาณ4แถว4ต้นต้นละ12แถวนะครับ12แถวก็ ใช้แผงโซลาร์เซลล์3แผง340วัตต์3แผงนะครับแล้วก็ใช้ submerse นี่ใช้750วัตต์นะครับเพราะว่าน้ำของผมจะได้เจาะบาดาล6นิ้วแล้วก็จะได้น้ำอยู่ที่ประมาณ4คิว ต่อชั่วโมงนะครับวันหนึ่งก็จะไหลประมาณ6ชั่วโมงก็ น่าจะอยู่20กว่าที 20,000 กว่าลิตรนะครับต่อวัน ก็มะพร้าวก็ต้องช่วยเขานะครับ ช่วงนี้เพราะว่าผลผลิตมันออกแล้วครับต้องช่วยเสริมเขาหน่อยนะครับเขาถึงจะให้ผลผลิตเราเต็มที่นะครับ ก็ถ้าจำเป็นจริงๆผมก็จะมีเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องปั่นหอยโขงของคูโบต้า หอยโขงนะครับของคูโบต้า ประมาณ ของผมใช้เครื่อง 9.5 แรงนะครับแล้วก็ปั่น ท่อ3นิ้วถ้าไม่ มันแห้งจริงๆเราก็ต้องช่วยปั่นด้วยนะครับน้ำก็จะได้ มาเต็มที่ผลผลิตที่เราได้ก็จะได้เต็มที่เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ จะให้เห็นไอเดีย การรดน้ำนะครับตอนนี้เราก็มาดูแต่ว่ายังเป็น อยู่ในร่มอยู่นะครับคือทำงานในร่มครับ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยครับก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ เป็นตัวฉุด น้ำมา รดน้ำมะพร้าวนะครับก็จะเป็นจุดๆก็จะเป็น ฝั่งนู้นด้วยนะครับเป็น4แถวนะครับ ผมจะให้แค่ดูตัวอย่าง น้ำเขาก็จะไหลมาอย่างนี้ตลอดครับตามแสงแดดแดดแรงก็จะไหลแรงแดด น้อยก็จะไหลน้อยนะครับ ก็ทำงานก็อยู่ในร่มเลยครับตอนนี้ก็เป็นอุโมงค์ไม้ สำคัญที่สุดคือตอนนี้ถ้าเราเหนื่อยก็ได้เก็บลูกมะพร้าวกินแล้วครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ สวัสดีครับผม